สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Toyota Corona นะครับผมปี เก้าหก นะครับ ราคาแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ เครื่อง สาม เอส ด้วยนะครับ เครื่องเดิม เครื่องดีนะครับผม ใช้งานได้สองระบบนะครับ ใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันนะครับ แต่แก๊สต้องไปไล่เอาหน่อยนะครับ เจ้าของว่าเขาไม่ได้ใช้นาน ปกติก็ใช้แต่น้ำมันนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม เข้าชิดไม่หลุดนะครับผม ปลายท่อซิ่งนะครับ เสียงเพราะๆ เบาะกำมะหยี่นะครับ สะอาดไม่ขาดเลยนะครับ หอมๆเลยครับ ไม่อับไม่โทรมครับผม แอร์หนาวครับผม สู้แดดได้สบายๆนะครับ หน้าต่างไฟฟ้านะครับผม กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ประตู ช่วงล่างดีนะครับ เลี้ยวสุดไม่ดังเลยนะครับผม แม็กสิบเจ็ดนะครับ รถสีสวยๆ ภาษีหกห้านะครับ ใช้กันยาวๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยครับผม รถพร้อมขายพร้อมโอนเลยนะครับ ทรงดีขี่ไกลสบายนะครับ ความร้อนนิ่งๆ หายห่วง พิกัดดูรถนะครับ อยู่ที่ไทรน้อยบางบัวทองนะครับ นะครับ รถเกียร์ธรรมดาภายในสะอาดไม่โทรมนะครับผม สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ใช้กันแดดกันฝนขี่ทางไกลก็ได้เลยนะครับ สบายๆ โตโยต้าอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ ชุดลิ้นหน้านะครับ ลงแม็กสวยๆ ถ้าสนใจก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรและรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้ครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ